เครื่องเล่นจอ Android ใน Honda Accord G9 นะครับ มีฟังก์ชันการปรับแอร์ขึ้นโชว์สถานะนะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ เป็นอิสระ ฟังก์ชันเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะมีลักษณะการชมภาพเลือกมุมมองภาพของเลนเดิมกล้องได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันวงเลี้ยวหรือระบบ Gyro ก็ยังคงอยู่นะครับ องศาของลักษณะการเลี้ยวมุมเลี้ยว และที่สำคัญคือจอแสดงผลเดิมก็ยังคงใช้งานได้นะครับ ด้วยอุปกรณ์กล่องเวอร์ชันรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของกล่อง interface และกล่อง CAN bus เครื่องเล่นจอ Android กับ Honda Accord G9 นะครับ มีฟังก์ชันเปิดประตูแจ้งสถานะแสดงผลนะครับ มีต่อเข้ากับระบบกล้องเดิมของรถนะครับ เป็นกล้องถอยหลัง แสดงผลเข้ากับจอเดิมด้วยนะครับ เปลี่ยนลักษณะการชมภาพเป็นเลนส์มุมต่างๆ ของกล้องมองหลังเดิมได้นะครับ เปิดกล้องซ้ายได้นะครับ ในขณะที่เราเลี้ยวซ้ายนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้สามารถใช้ได้ทั้ง2ปุ่มนะครับ ปุ่มที่พวงมาลัยและปุ่มที่ก้านปรับไฟนะครับ หากเรากดปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพกล้องซ้ายเช่นเดียวกันครับ ฟังก์ชันครบนะครับ กับระบบกล่อง interface และกล่อง CAN bus ที่ลิงก์เข้ากับ control พวงมาลัยเดิมของรถนะครับ ฟังก์ชันอยู่ครบ สเปคเครื่องเล่นนะครับ เป็น RAM 6 ROM 128 จิกนะครับ ไหลลื่น มีช่องใส่ซิม สามารถใส่ซิมอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็พอร์ต USB ออกถึง 2 ชุดนะครับ มีชุดที่อยู่ในลิ้นชัก แล้วก็อยู่ในคอนโซลกลางเดิมนะครับ ซึ่งเป็นปลั๊กต่อตรงรุ่น สนใจงานติดตั้งกับเรานะครับ Autotech CarDesign 0636-4999-56 ถนนเลี่ยงเมือง ตรงกันข้ามปตท.วนารมย์ จังหวัดอุบลราชธานีครับ สวัสดีครับ
จอเครื่องเล่นใหม่ พร้อมชุดหน้ากากปลั๊กตรงรุ่น ไม่ตัดต่อสาย ให้มุมมองภาพที่สวยงามทุกมุมมอง พร้อมระบบ Equalizer และ Electronic Crossover วงจรเสียง DSP ทดแทนเครื่องเล่นเดิมได้อย่างเหมาะสมและสวยงาม ต่อพ่วงเข้ากับระบบกล้อง Lane Watch เดิมด้านซ้าย ในกรณีเปิดไฟเลี้ยวและกล้องท้ายรถเดิมของรถ